ยังมีความจริงที่เธอไม่รู้ ฉันคงลืมบอกเธอ คิดเองอยู่เสมอว่าเธอนั้นเข้าใจ จนมาวันหนึ่งเธอไปจากฉัน แล้วมีใครอีกคน
เย็นไหมครับ น้ำขึ้น
เพราะเธอบอกเหตุผล
ถึงขนาดไหนฮะตอนคืน
ว่าฉันไม่มีใจ อยากบอกให้
ตี 5นะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้พี่แอมไปไหนนะครับ
เอาไว้
วันนี้มาดำน้ำครับ
อยากเปิดหัวใจ
ได้ข่าวว่าวันนี้จะไปอะไรนะดูเรือจมเหรอครับหรือว่าไง
แม้ว่าเธอไม่อยู่รับฟัง
ดำน้ำเอา
อ๋อ
รู้ ว่าสายเกินไปที่บอก
ฝักตู้ ลงไปข้างล่าง
ถึงรู้ไม่มีประโยชน์ ก็จบไปแล้วจะหวังอะไร แค่ขอ ให้รู้ความจริงสักอย่าง ที่ค้างที่คาในใจ อยากบอกเอาไว้ ให้เธอรู้